รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะ ตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะ ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะพี่ ผ้าซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ผ้าไม่มีซับใน ผ้าไม่ต้องรีดตัวนี้ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยนะคะ พี่ ผ้าดีมากๆเลยเป็นผ้าเทพตัวเดิมเป็นผ้ายืดวุนเวฟนะ งานนะคะ พี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่และซิปตรงนี้รูดได้จริงนะคะ แล้วก็มีมุกลุ่งติ้งนะ แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวค่ะ ตอนนี้ไล่สวยมากๆเลย งานเป็นของสาวอวบนะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ พี่ใช้งานได้นะ และข้างหน้าจะตีกิจให้นะคะ พี่ทรงตัวนี้เขาสวยมากๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้านะคะ พี่ดีมากๆเนื้อผ้าของเขานุ่มนะคะ พี่ผ้ายืดใส่สบายนะคะ พี่ตัวเนี้ยผ้าไม่มีซับในและเนื้อผ้าไม่ย้วยนะคะ พี่ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยผ้าซักไม่ต้องรีดค่ะ ตัวนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุด สี่สิบ นิ้วนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่ทรงเขาสวยมากๆเลย รุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะคะ พี่สำหรับคนที่กดติดตามช่องให้แค่หนึ่งเจ็ดห้าพอ พี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ พี่พื้นเขาเป็นสีกรมและลายเขาเป็นสีม่วงขอเลขสีม่วงนะคะ พี่ให้แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นอกหน้าผ้าตัวนี้ห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วนะคะ พี่ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินเป็นทรงสุภาพปิดเข่านะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พื้นเขาจะเป็นสีกรมและลายเขาเป็นสีบานเย็นนะ ให้แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่พื้นเขาเป็นสีกรมนะและลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ พี่หนูให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้น ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆอยากให้ลองเลยผ้าคุ้มมากๆเลยตัวนี้อกหน้าผ้าของเขาห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วค่ะพี่ขอให้โปรพี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้น ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่พื้นเขาจะเป็นสีกรมและลายเป็นสีน้ำตาลนะสีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พื้นเขาเป็นสีกรมและลายเขาเป็นสีบานเย็น อกหน้าผ้าของเขาห้าสิบนิ้วแล้วก็ความยาวชุดสี่สิบนิ้วสวยมากๆใส่สบายๆค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ พื้นเขาเป็นสีกรมนะคะ และลายเขาเป็นสีม่วงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่คุ้มมากๆตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะตัวนี้นะ รุ่นนี้ค่ะ